ขายในภาคเช้าที่ค่อนข้างเบาบางนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราประเมินกรอบการเคลื่อนไหวของตัว เซ็ต ห้าสิบ ในภาคบ่ายยังไงนะคะ แล้ววันนี้เองก็เป็นวันทำการสุดท้ายของสัปดาห์ด้วย
ค่ะ ก็มองกรอบความเคลื่อนไหวอยู่ระหว่าง เก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง เก้าร้อยแปดสิบหก จุดค่ะ
ค่ะ แล้วตรงนี้เราประเมินหรือว่าแนะนำเรื่องของน้ำหนักการลงทุนยังไงบ้างคะ
ค่ะ
คือเรายังมองภาพใหญ่ว่าจะไซด์เวย์อยู่ในกรอบระหว่าง เก้าร้อย ถึง หนึ่งพันยี่สิบ จุดนะคะ ซึ่งประเด็นลบในช่วงนี้ก็ยังมีอยู่ค่อนข้างมากนะคะ อย่างในในต่างประเทศนะคะ ก็คือประเด็นเรื่องของสหรัฐนะคะ ในเรื่องของการที่จะขยายเพดานหนี้นะคะ
ค่ะ
อืม
ก็จะต้องขยายให้ทันนะคะ ก่อนกลางเดือนตุลาคมนี้นะคะ แล้วซึ่งวันนี้ก็ทางสภาของสภาล่างของสหรัฐเนี่ยก็กำลังจะเสนอแผนนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของขยายเพดานหนี้นะคะ
อืม
แต่ว่าทางทางพรรครีพับลิกันเนี่ยก็มีการที่เสนอที่จะต่อรองในเรื่องของการตัดงบประมาณ
ค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของโอบามาแคร์ด้วยนะคะ ซึ่งก็ยังไม่แน่ใจว่าจะสามารถตกลงกันได้
อืม ค่ะ
จะตกลงกันได้ทันวันที่ สามสิบ กันยายนวันจันทร์นี้ไหมนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วในช่วงที่จังหวะที่ตลาด sideway ผันผวนแบบนี้เนี่ยนะคะคำแนะนำในการเปิด position น้ำหนักระหว่างฝั่ง short กับฝั่ง long คุณพรรณงามแนะนำยังไงดีคะ เราควรจะถือข้ามสัปดาห์ไหมคะ หรือขายปิดทำกำไรออกมาก่อน
คือถ้าหากว่าเปิด long ไว้นะคะ แล้วดัชนีมีโอกาสที่ปรับตัวขึ้นไปใกล้แนวต้านนะคะ เราก็แนะนำให้ปิดทำกำไรไปก่อนนะคะ แนวต้านวันนี้ก็ที่บริเวณ เก้าร้อยแปดสิบหก แล้วก็ เก้าร้อยเก้าสิบ จุดนะคะ บริเวณนี้นะคะ ก็ปิดทำกำไรไปก่อนนะคะ
ค่ะ
หรือว่าถ้าหากว่าขึ้นไปแล้วนะคะ
อืม
มองว่าไม่ผ่านนะคะก็อาจจะเปิด
อือฮึ
short ลงมาก็ได้นะคะ
ค่ะ
ในช่วงแนวต้านนะคะ ที่บริเวณ เก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ ก็เปิด
ค่ะ
short นะคะ เพื่อที่จะหวังทำกำไรเมื่อราคาอ่อนตัวลงมานะคะ
อืมค่ะ
ในส่วนของการ stop order นะคะ ถ้าหากว่าเปิด short ไปนะคะ แล้วดัชนีขึ้นต่อเนี่ย เราก็ให้ stop order ประมาณ ห้าถึงสิบ จุดนะคะ ก็อาจจะที่บริเวณ
ค่ะ
เก้าร้อยเก้าสิบห้า จุดนะคะหรือ เก้าร้อยเก้าสิบสาม
อืม
จุดนะคะ บริเวณนี้นะคะ
ค่ะ
ส่วนฝั่ง long นะคะ ถ้าหากว่าในช่วงนี้มีโอกาสที่อ่อนตัวลงมานะคะ แล้วเราอาจจะเล่น trading ในระหว่างวันนะคะ เปิด long ไว้ที่บริเวณ
อืม
เก้าร้อยเจ็ดสิบ หรือว่า เก้าร้อยหกสิบห้า จุดเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราให้ stop order นะคะ ถ้าหากว่าหลุด เก้าร้อยหกสิบห้า ลงมานะคะ ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวร่วงลงแรงได้นะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
คุณพรรณงามคะถ้ามีการตั้งข้อสังเกตนะคะว่าบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยเนี่ยมักจะมีแรงขายเข้ามาในช่วงท้ายตลาดจนทำให้ตัว เซ็ต ห้าสิบ เองเนี่ยมีการปรับตัวลงมาตรงนี้คุณพรรณงามมีคำแนะนำในเชิงเทคนิคยังไงบ้างคะ
สำหรับแรงขายในช่วงท้ายตลาดเนี่ยก็ทำให้เซนติเมนต์ของตลาดเนี่ยดูอ่อนแอลงนะคะ แล้วก็กรอบการขึ้นเนี่ยค่อนข้างจำกัดนะคะ แล้วก็
ค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันก่อนวันหยุดสุดสัปดาห์ด้วยก็อาจจะมีแรงขายทำมีแรงขายออกมานะคะ
อืมใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าเปิดลองไว้นะคะดัชนีมีโอกาสที่ดีดขึ้นไปใกล้แนวต้านก็ให้ปิดทำกำไรนะคะหรือว่าอาจจะเปิด
อืม ค่ะ
short ลงมานะคะ เมื่อดัชนีไม่สามารถผ่านแนวต้านได้นะคะบริเวณ
อืม
เก้าร้อยแปดสิบหก เก้าร้อยเก้าสิบ นะคะบริเวณนี้นะคะ
อืม
เพื่อที่หวังว่าถ้าดัชนีอ่อนตัวลงมาใกล้แนวรับบริเวณ
ค่ะ
เก้าร้อยเจ็ดสิบ หรือว่า เก้าร้อยสิบห้า ตรงนี้ก็ปิดทำกำไรค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ตรวจสอบเท่านี้นะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณ